สองทุ่มวันนี้น่าจะช่างในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปาเตมีนะครับก็เริ่มเวลาเที่ยงครึ่งเหมือนเดิมทางช่องแปดนะครับผมก็ไม่มีรอบก่อนเวลาและจัดเต็มทั้งหมดสี่คู่ให้ทางทีวีได้ดูกันเต็มๆเลยนะครับเปิดหัวด้วยยูโรสอประวัติเมืองครับเจอกับเด่นหลายแก้วสิทธินายกดำนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสองปอนด์ก็มาผ่านสบายทั้งคู่ก็ทางด้านยูโรนะครับผมก็เจอกันมาครั้งที่แล้วเนี่ยก็ฟัดกันไปฟัดกันมายูโรก็คุยกันเมื่อกี้อะก็บอกว่าแหมไปแพ้ทรงหมดแรงส่วนเด่นลายแก้วนี่ก็ตามสไตล์มวยเหนือเลยเตะขาต่อยหมัดเดินบูห้ายกนะคู่นี้ก็แหมปะทะไปแล้วโดนต่อโดนไปแล้วยังชอบความขยันของเด่นลายแก้วนะทรงนี้นี่มันเดินไม่มีหมดแน่นอนนะผมมองว่ายูโรนี่มาทรงหล่อเลยนะหล่อแบบนี้ต้นๆอาจจะดีแต่ปลายๆมีโอกาสเหี่ยวได้เหมือนเดิมนะส่วนคู่ที่สองศิลปะไทยสอสกุลรัตนะนะครับเจอกับอินทนนท์สอสุนันท์คู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ อินทนนท์ต่อให้เอ้ยทางด้านศิลปะไทยต่อให้หนึ่งปอนด์นะแต่ไม่ต่อรูปร่างต่อน้ำหนักไม่พอต่ออายุด้วยนะแก่กว่าประมาณปีสองปี คนนี้นี่สี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดนะคนนี้นี่สามสิบแปดย่างสามสิบเก้าแหมโอ้โหต้องบอกว่าเก่าเก่ากึกแต่รูปร่างเนี่ยเชื่อว่าถ้าเห็นเนื้อตัวเนี่ยหลายคนดีกว่านักมวยปัจจุบันหลายๆคนเยอะเลยสำหรับนักมวยที่อายุย่างสี่สิบทั้งคู่อย่างนี้นะครับผมคู่นี้ก็เก๋าเก่ากึกทั้งคู่ถ้าพูดเอามวยเด็กมาเจอเนี่ยผมว่าสู้สองคนนี้ยากแต่พอมาเจอกันแล้วเบียดปะทะไปแล้วผมยังชอบความต่อเนื่องของศิลปะไทยนะผมมองว่าช่วงหลังได้ชกต่อเนื่องแล้วก็ชนะด้วยนะถือว่าความมั่นใจกำลังมีนะส่วนอินทนนท์นี่ก็แหมหายไปช่วงประมาณเดือนสองเดือนนี่ผมว่าร่างกายอาจจะ drop ไปนิดนึง ส่วนคู่เอกนะครับเจอกันมาสี่ครั้งครั้งนี้ครั้งที่ห้านะครับผมโชคดีแม็กจันดีนะครับก็ขอโอกาสแก้มือกับยอดอุดรอีกครั้งหนึ่งยอดอุดรชนะสามโชคดีชนะหนึ่งแล้วล่าสุดยอดอุดรก็มาชนะไว้ด้วยนะผมมองว่าความมั่นใจชั่วโมงเนี่ยกำลังดีมากๆนะผมยังชอบฝีมือที่ยอดอุดรนะเล่นยิ่งชกเที่ยงชกตอนเที่ยงเนี่ยผมมองว่ายิ่งเข้าทางน้ำหนักไม่ได้บีบมีแรงเหลือนะดักเตะดักต้อนฝีมือโอกาสชนะสูงเลย ส่วนคู่ที่สี่แถมหน่อยบัวริมบึงสอประวัติเมืองเจอกับเหล็กเพชรสอสุวรรณรันนะครับคู่นี้ก็มีโอกาสไม่ครบยกอะนะเพราะว่าเป็นมวยที่ลูกอึดลูกทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งคู่แต่ต้นๆจังหวะฝีมือบัวริมบึงน่าเข้าไปก่อนนะผมว่ามีลูกขยันลูกบู๊เอาไว้ออกตัวกันได้ ฝากไว้สี่คู่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเด่นหลายแก้วซื้อลูกบู๊ไปส่วนศิลปะไทยนะซื้อความต่อเนื่องคู่ที่สามชอบยอดอุดรนะเจอมาสี่ครั้งก็อาจจะเกือบแพ้ทางแล้วแหละเพราะชนะถึงสามเลยนะส่วนแล้วก็คู่ที่สี่แถมไว้ก็คือบัวริมบึงนะต้นๆนะเข้าก่อนไว้ซื้อขายออกตัวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ YouTube Muaythai สองพัน ด้วยแล้วก็ทางเพจ Facebook Muaythai สองพัน นะครับก็มีข้อมูลนะครับมีผลงานขันมีรูปภาพมาฝากกันในทุกๆวันเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ